เห็ดน้ำหวานมีหมวกทรงฉัตรสีน้ำตาลและโคนสีขาว เมื่อทานลงไปอาจจะเกิดอาการหลอนได้ โอ้ แม่เห็ดนางนวลผู้แสนงดงาม เมื่อถึงฤดูฝน เห็ดน้ำหวานก็จะแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็ว เหมือนกับสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้ แต่ดูไปแล้วจำนวนมันจะเยอะเกินไปหรือเปล่านะ ฮะ ฮึด ฮ่า เฮ้ย พงไพไร้วิสัย นี่เป็นการค้นพบว่าบางครั้งฟังไกพวกนี้อาจจะมีนิสัยก้าวร้าวรุนแรง เป็นการกลายพันธุ์ใหม่เหรอ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะฝน คงไม่ใช่เวลาที่เหมาะแก่การวิจัยแล้วสินะ เถาวัลย์พันเกี่ยว เออ เป็นภาพหลอนเองเหรอเนี่ย มีรสขมเล็กน้อยและมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ พิษของมันไม่รุนแรง แค่ทำให้ประสาทสัมผัสเพี้ยนไป เอาละบันทึกไว้สำหรับสารานุกรมป่าฝนฉบับต่อไปแล้วกัน